ถ้าเธอคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขา
สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลพี่ดาวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลพี่ดาวอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นนะคะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาชมสต็อกรถโตโยต้า ATIV ของเรานะคะสต็อกแน่นมากๆเลยนะคะ
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
มีครบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสีรถกันนะคะสีที่เห็นนี้นะคะจะเป็นสี
ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน
บรอนซ์เงินนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะดูเรียบหรูดูแพงมากเลยนะคะ
ไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหน จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
สีต่อไปนะคะจะเป็นสีขาวนะคะมาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะคะ
จะพร้อมเข้าใจแล้วก็พร้อมจะรับฟัง
คันที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็น
ถ้าเธอคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม
มีเจ้าของแล้วนะคะ สีต่อมาจะเป็นสีดำนะคะชุดนี้ก็แต่งพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะ
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตายเขา
ทุกคันที่เพื่อนๆเห็นนะคะมีเจ้าของแล้วนะคะ
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
สีต่อมาก็จะเป็นสีเทานะคะเพื่อนๆ
ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน
สำหรับโปร โมชั่นเดือนนี้นะคะ พนักงานบริษัทนะคะ
ไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหน
ดาวน์ 0% ได้เลยนะคะอายุงาน 2 ปีขึ้นไปนะคะ
จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0627230994 ค่ะ
จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ถ้าเธอคบซ้อน
แล้วพบกันใหม่EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ